สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมอุกกาบาตหินบนดวงจันทร์นะครับ นี่คือภาพล่าสุดของดาวเคราะห์เพื่อนบ้านของเราดาวอังคาร อยากดูนานกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินแคปภาพแล้วขยายดูเองได้เลยครับ ผมจะให้ดูนะครับ อุกกาบาตผิวดำไหม้ชัดเจนดูครับ เห็นไหมครับก้อนใหญ่ๆ ผิวดำไหม้แล้วก็มีริ้วเว้าเว้าแหว่งแหว่งเป็นรูปเปลวไฟนะครับ นั่นคืออุกกาบาตที่ตกลงมาบนดาวอังคารนั่นเอง แล้วก็มีเศษเล็กๆ ตกเต็มเลยนะครับ มาดูก้อนนี้ครับ ก็จะมีรอยเว้าเหมือนกันเห็นไหมครับ นี่คือจุดเด่นของอุกกาบาตก็คือ จะมีรอยเว้าจากการเสียดสีนะครับ ชัดเจนนะครับ ส่วนก้อนด้านบนนั่นคือเป็นก้อนเดียวนะครับ ที่แบบมีผิวละลายชัดเจนนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นก้อนที่มีผิวดำไหม้ สังเกตไหมครับ ดาวอังคาร ตอนนี้ไม่มีน้ำ แต่หินมันผิวสีดำไหม้ ชัดเจนนะครับ นี่พวกทรายต่างๆโอเค ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ อุกกาบาตเนี่ย มันจะมีด้านที่เสียดสีเนาะ แล้วดูสิครับเพื่อนๆ อื้อหือ มันออกทรงสามเหลี่ยมเลยเห็นไหมครับ มีมุมเป็นสามเหลี่ยม อีกก้อนหนึ่งเส้นผ่ากลาง โอ้โห ชัดมาก เวลามันเสียดสีชั้นบรรยากาศนะครับ มันจะเกิดเส้นผ่ากลาง ถ้าผ่าเยอะไปเรื่อยๆ มันก็จะกลายเป็นเชฟ V นั่นเองนะครับ ทรง V ทรงสามเหลี่ยมนะครับ โอเค ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ